กูไม่อยากว่ามันเดี๋ยวเข้าลูกกู เออกูมีผู้ชายด้วย
โชคดีนะเขาอุตส่าห์มาช่วยเราไว้ไปขอบคุณเขาสักหน่อยนะ
เฮ้ยคุยก่อนนะ เออ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาช่วยฉันเอาไว้
มีอะไรเสียหายหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะถ้าไม่ได้คนมาช่วยเอาไว้เนี่ยป่านนี้ฉันคงต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วคุณชื่ออะไรเป็นใครครับอยู่ที่นี่เหรอ
ความจริงแล้วฉันเองน่ะไม่ใช่แค่สามัญชนคน
ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ
ครับ
อะไร
องค์หญิงเพคะเราจะบอกเขาไม่ได้นะคะว่าเราอ่ะมีเชื้อเจ้า เราอ่ะต้องบอกว่าเราเป็นนางข้าหลวงรู้จักสองคนนี้แล้วไว้ใจไม่ได้เพคะ
ที่เธอมาก็ถูกเหมือนกัน
ถามชื่อ
กันไม่ดีกว่าแก้นะ
ถามชื่อต้องปรึกษากันด้วยเหรอครับ
พอดีตกใจนิดหน่อยนะคะ
ไม่ต้องตกใจครับผมก็ดีครับ
ความจริงแล้วฉันเองน่ะเป็นนางข้าหลวงขององค์หญิงศรีสุรางให้นามว่าวันนาค่ะ
เป็นนาข้าหลวง
ค่ะ
นี่ก็นาข้าหลวงเหรอ เป็นนาข้าหลวงวะ
ทำไมอ่ะ
ชอบ
ชอบไหน
สีแดง
เป็นสีพู
ไว้เลย มึงเคลียร์สีชมพูออกไปก่อนนะ
เขียนสีพูไป
เออ
มึงอยู่สองสอง
เดี๋ยวกูจีบ
มึงจีบเลย
เออ
โอเคถึงเลยก่อนเออคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเห็นเมื่อกี้คุณโดนพวกนั้นไล่ป้ามาคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะตอนนี้หายแล้วค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้คือผมพูดตรงๆนะ
อะไรเหรอคะ
ผมเห็นหน้าคุณแล้วผมรู้สึกว่าผมถูกชะตาคุณเหลือเกิน
ป้าพูดอะไรอย่างนี้ ต่อ
ผมอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยมีเจ้าของหัวใจยังครับ
ค่ะ โอ๊ยถามอย่างนี้แล้วจะตอบยังไงอะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเจ้าของหัวใจเนี่ยผมจะขอหัวใจคุณมาครอบครองได้ไหมครับ
จะครอบครองเลยเหรอคะ
หายเอาไปเลยไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไปอยาก
น่าเกลียด
จัง
แหมมึง
พี่คะ
แต่งตัวให้ดีหน่อย
โกยโกยไปข้างซ้ายหน่อยค่ะ
พูดอะไรนะเกลียดโกยโกย
ขาขาขา
โอ้ขามันใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
เขาเรียกขยับ
อ๋อ
ไม่ใช่โกยถ้าโกยโกยอย่างอื่น
อะไรอะคะ
โกยตัวเองไปไว้กองข้างๆ
หัวไปจริง
เกือบเอาไม่รอด เธอจ๊ะ
ขา
พี่พูดตามตรงนะถ้าเกิดตัวเองเนี่ยมาเป็นแฟนเขาเนี่ยเขาจะพาตัวเองเนี่ยไปเที่ยวประเทศนอก
ประเทศนอก
เออ
ประเทศ
อยากไปประเทศอะไรบอกพี่มา
ประเทศอะไรนะที่เขาเรียกกันอะอังปุ่นอังปุ่นนะพี่
เขามีอังกฤษ
ของอังกฤษเหรอ
แต่การที่เราจะไปประเทศอังกฤษเนี่ยเราต้องพูดภาษาพื้นเมืองเขาได้พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้นิดหน่อยเองค่ะ
อันนี้พี่จะทดสอบพี่พูดเป็นภาษาไทยน้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
ได้ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
กล้วย
บานาน่า ได้ไหมคะพี่
มันต้องออกเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะสำเนียง
สำเนียง
เออสำเนียง
สำเนียง
เออพอได้พอได้
หน่อย กล้วย
บานา
ส้ม
I
เฮ้ย พอได้ไหมวะ
ได้เลยนะ
หนังสือ ปืน
กัน
ใช่
Yes.
ไม่
No.
เป๊ะเลยอ่ะ
สำเนียงได้ไหมคะสำเนียง
เออ
ได้ได้ได้เดี๋ยวขออีกเที่ยวนะ
ค่ะค่ะ
หนังสือ
Book
ส้ม
I
ใช่ปืน
Yes กัน
สำเนียงเป๊ะเลย
เป๊ะแน่เนี่ย ใช่ปืน
Yes กัน
ใช่ปืน
Yes กัน
ไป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 
เฮ้ยไปไหน
ไปเย่กันแล้วไปอังกฤษ
เออ
เออ